ยิงเผื่อเราถ้าคือมัน
เราไปแจ้งเด็ดมัน
เผื่อก็บิน
กำลังบินวนกลับมาค่ะลุง
มาเล่นเหรอวะ
เอ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวซ้ายซ้ายซ้ายหักขวาขวาขวา
นี่ลุง
ขวาขวาหักขวา
ทางนี้
เดี๋ยวไปตั้งตัวในกระท่อมก่อน
ถ้าเกิดมันเก่งจริงทำไมมันไม่เห็นกล้ามาหาเราอ่ะ
โหบ้านเรามันเริ่มขนาดนี้
เอาไงต่อ
จอดนี่ก่อน
จอดนี่เลยเหรอเฮ้ยลึกลึกไปอีกไปอีกไปอีกไม่เอาไม่เอาไม่จอดตรงนี้เดี๋ยวผมวิ่งตัดวิ่งให้เดี๋ยวผมนำทางให้แป๊บนึง
มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยวผมนำทางพี่เก่งจำบ้านหลังแรกของเราได้ไหมเนี่ยมันอยู่หลังบ้านเราเลยอ่ะเออ
ดีแล้วจำไม่ได้
ปิดตู้ด้วยนะ
นี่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 มาเลยทางนี้ทางนี้
ครับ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 
เออเราเราเช็คเช็คที่ว่ารั้วบ้านเรามี
บ้านเล่นที่เล่นกับพี่อาร์ตอ่ะตอนที่พี่เก่งเข้ามาครั้งแรกเลยอ่ะ
ไม่มีเนาะ
โอ้จำไม่ได้
นี่ไงหลังนี้ไงเราวิ่ง
มันไม่ต่ำกว่าสองปีแล้ว
นี่
เอาไงจะอยู่นั้นใช่ไหม
นี่มาตรงนี้ตรงนี้นี่พุ่มนี้เลย
เครื่องบินเป็นไงบ้างที่บ้านอ่ะ
ไปแล้ว
เปิดดากไปแล้ว
นั่นแหละ
มันมันเช็คก็อยู่อ่ะเดี๋ยวมันก็มา
เช็คไง
ใช่เพราะเห็นมันบินมากี่รอบแล้ววันเนี้ย
ชมพูเนี่ยเหรอ
สร้างเตียงถ้าจะสร้างเตียงมาสร้างในบ้านนี่เลย
มีล็อกของเราอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเล่น พี วี อี นะผมจะย้ายไปอยู่นี่แหละ
อาจจะไปเล่นเซิร์ฟไหนกัน พี วี อี
เดี๋ยวหากันถ้ามันไม่เล่นไม่ไหวแล้วเวลาผมเล่นหัวค่ำไม่ได้อะ
มันต้องมันต้องผ่อนบ้างเบาๆบ้าง
เดี๋ยวหา
นี่ผมปิดประตูฝั่งนี้ไม่ได้ทำไมปิดประตูไม่ได้วะพี่
มัน
พี่ไปนั่งก่อนแล้วลงอ่ะพี่เข้าเอง
เนี่ยอยู่ตรง
บ้านอยู่ตรงไหนบ้านอยู่ตรงไหน
วิ่งหลังบ้านเลยเนี่ยพี่วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
ใครอ่ะ
ทางนี้เลยตามผมมาเลย
เสืออะไร
เสือใหญ่
เดี๋ยวลองให้
เปลี่ยนจริงเปล่า
เส้นดำอ่ะ
ไม่น่านะส่วนมากเขาจะเอา
อ๋อ
เฮ้ยอ้าวธนัทตื่นแล้วเหรอ
แอบไปออนเอาเบียนมาเปล่า
ออนสองเกมอะพี่นัทอยู่
ธนัทออนสองเกมเลยเหรอธนัท
กัดจอเลย
การ์ดจอการ์ดจอของผมห้าศูนย์เก้าศูนย์ไง
เอ้ย
ล้ำเรา
ปวดขิงเลยไปซื้อจากไหนมาได้
ประกอบเองประกอบเองประกอบเอง
แบบ
น่าจะไม่ใช่ประกอบอย่างเดียวเองอ่ะการ์ดจอเองสร้างเอง
พ่อพ่อผมเป็นเอวิศวกรของ เอ็นวีเดีย
นี่
นี่
พ่อ
เกษียณแล้ว
พ่อผม
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวบินมาบินมาบินมาบิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
สีฟู
ลบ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 ก่อนลบก่อน
ไม่เห็นหรอก
อย่าอย่าอย่าไปยิงอย่าอย่ายิงนะ
แล้วแล้วเครื่องบินมันมาอย่างนี้ทำไมอ่ะแต่มันก็เป็น พี ดับเบิลยู เอส อะดิ
จอดเหรอ
สีอะไรวะสีชมพูเอ้ยสีดำเหรอ
สีชมพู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 
ที่ที่ผ่านบ้านเราไป
เดี๋ยวพวกยิงมันยิงนิ่งไว้นิ่งไว้
น่าจะบินกลับบ้าน
มันเป็นเช็คบ้านแหละมันทางกลับบ้านมัน
ผ่านบ้านนี้นี่ก็ยิงไส้แตกอ่ะเพราะเจตนาให้รู้อยู่แล้วพวกเองทำบ้านให้เขารู้กันอยู่แล้วเนี่ย
ไปมันไปแล้วใช่ไหมไปขยับ
ใครฉี่วะ
แล้วพี่จะดูใกล้ผมเลยเนี่ย
ใต้เส้นเส้นดำอ่ะเดี๋ยวขึ้นเนินไปเจอเลย
ว่าจะจะบอกนะว่าไอ้ตรงตรงโล่ง
เออขึ้นไปเจอเลย เปิดฉากเลย
พึ่งใจเย็น
หายวับไปกับตา
เช็คบ้านก่อนเหมือนเดิมหรือเปล่าถ้าไม่เหมือนเดิมจะได้ไปเอาของในรถ
หายวับไป
เนี่ยมองมายืนตรงเนี้ยมองเห็นบ้านเราเลยเห็นปะเห็นปะ
กับตา บ้านเนี่ย
เห็นบ้านเราเลยอยู่ตรงนู้นเลยเนี่ยไกลเลย
หายวับไปกับตาเลยเหรอ
เฮ้ยมีอันนี้โผล่มามีอันนี้โผล่มา
เฮ้ยเอ้ยบ้านเจอแล้วเจอแล้ว
เต็นท์มีเต็นท์โผล่มามีเต็นท์โผล่มา
เต็นท์เต็นท์ยังอยู่ เมื่อวานก็เห็นเต็นท์
เจอบ้านแล้วเจอบ้านแล้วเจอบ้านแล้ว
สวยเลยสวยเลย
ๆอ๋อโอเคเอองั้นผมจัดเลยนะ
จัดเลย
จัดเลย
จัดเลย อาร์ พี จี เลย
เช็คเช็คทางเดินให้หน่อย
ยิงใส่เต็นท์ก่อนเลย
บ้านมันเป็นยังไงบ้านมันเป็นยังไง
รั้วไม้เร็วหนึ่ง
บอกทิศทางกันดีๆนะ
รั้วไม้ผมมี ที เอ็น ที
บอกทางกันดีๆ
เอาไปยิงรูปดีกว่างั้นอ่ะ
ไม่มีรูปไม่มีรูปไม่มีบ้านเลย
รอ
มีแต่เต็นท์
เป็นเต็นท์เป็นเต็นท์เป็นเต็นท์
อ๋อไม่มีของ
โอ้โห
เรื่องของ
เดี๋ยว ที เอ็น ที ไปก็ได้ใครก็ได้เดินเดินน้ำเล่า
อย่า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 
มีอะไรเหรอ
ทางนั้นอย่า
เอ้ามีเหรอ
นี่ไงเข้าแล้วเนี่ย
มีรถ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 สองคันมีรถสองคันมีรถสองคัน
นี่ไง
มีรถสองคันมีรถสองคัน
มีระเบิดไหมเนี่ย
มีรถสองคันแล้วก็กล่องมีเตียงมีเตียง
ไม่น่าจะมีอ่ะ
ทางเตียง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 ก่อนเลย
ไปรื้อเตียงกัน เออเอ้ยระนี่ไงระเบิดธงกันดิ
เฮ้ย
ยึดธงยึดธง
ยึดธง
เป็นระเบิดได้ไง
ยึดธง
เดี๋ยว
ทุบธงทุบทุบโหกี่คนวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยปืนไม่ได้ใส่ล็อกโอ้โหเนี่ยเนี่ยในกล่องปืนไม่ได้ใส่ล็อก
คุณครุฑคุณครุฑ
รถเราอยู่นู่นน่ะ
ไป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 ก่อนนะไปไปก่อน
คุ้มคุ้มกันคุ้มกันแล้วก็เตรียมเอารถเข้า ถ้าเกิดว่าต้องเช็คก่อนนะ
ไม่ใช่ใครก็ได้ฝาก ที เอ็น ที หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปเอารถก่อน
เออเออ
เอาเสือมอมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครจุดอะไร
เดี๋ยว
ทำอะไรวะ
ไม่บอกเลย
เตียงเยอะเตียงเยอะห้าเตียงเลย
วินโด
ให้หมดให้หมด
ตกใจหมด
วินโด
อย่าเพิ่งใครก็ได้
บอกกันแล้ว
ใครก็ได้ฝากฝากฝากที
มามา
เอ็น ที หน่อย
มามาเป็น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 
เอาวางเดี๋ยวไปเอารถก่อน
เจ
ทำอะไรต้องบอกกันนะ
เจเจเจยึดธงนะ
ยึดเลย
เออ
รถอยู่
เคลียร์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 ทางเข้ารถให้หน่อยนะ หน้าบ้านอ่ะไม่ใช่รถขี่ไปแล้วระเบิดนะ
อืมใช่ใช่
ทอง
เออเอ
ปืนเปล่าว่าไม่มีลูก
ทุบเตียงไว้ใช่ไหม
ทุบละทุบละ
ทุบเตียงแล้วพี่ทุบเตียงแล้ว
มีกี่เตียง
มีห้าเอ้ยมีหกเตียง
คือก็ถือว่าตี้ใหญ่อยู่นะลูก
เทสตรงยัง
แล้วทำไมไม่อยู่วะไม่ออนเหรอ
น้ำหนักรถเยอะอยู่นะ
เฮ้ยเอารถไปด้วย
รถมันแค่สองสองพันสี่
ทำไมผมได้ยินเหมือนเสียงปืนแว่วๆเลยอะ
ใช่รถสองพันสี่ถ้ารถกระบะ
สองสองพันห้า
อืมห้าพัน
โอ้ไม่ค่อยมี
เออหนึ่งพัน
อุ้ยเพชร
ร้อยโล
คุมคุมคุมพื้นที่ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวรถเข้าแล้วค่อยว่ากัน
นี่มันเซ็ตปืนอย่างดีเลยนี่วะเนี่ย
ทำไมมันมีเบอร์รี่อยู่ตรงบ้านอ่ะ เบอร์รี่อยู่ที่บ้านเต็มอยู่เลย
วางยังไง
ใครโดนใบแดงวะเนี่ยเฮีย
ใครไขรถได้ไหมเนี่ย
ขายอยู่ขายอยู่
เรื่องของใครอยู่รถของใครอยู่รถกำลังเติม
เอาหลุด
เออคุมคุมพื้นที่คุมพื้นที่รอคน
อ่ะเราเราใครมาแกะ
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
แกะเองแกะเอง
ที่หนึ่ง พอดีในเซนนี้ปุ๊บกลับไปบ้าน
ตู้
เสื้อขาวอยู่ไหมเนี่ยเสื้อขาว
อยู่ค่ะ
เอารถจอดนอกได้นะเอารถจอดนอกได้
รีดผ้า
โอ้ยขายไม่ออก
ยืนนิ่งๆระวังนะเลือดมันจะตกขา
เดี๋ยวหนูไปแอบก่อน
มีที่
เลือดมันเคยตกขาตายนะก็มี
โอ้ยขายไม่ออกเว้ยเป็นไรวะเนี่ย ช่วงนี้ผมฟอร์มตก
กินน้ำยังพี่โอ
กินแล้ว ฟอร์มตกมากเลย
ถ้ายิงประตูได้ไหมถ้าถ้าไม่ได้ยิงประตูก่อนก็ได้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่า
ปืน ปืนไม่แรงพอยิงประตูเลยอันนี้
มือมือไขเราไปเอาของ
มือไม่นิ่ง
เคลียร์เคลียร์ทางเข้าแล้วใช่ไหม
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเดี๋ยวเคลียร์
รถกล่องกล่องอยู่หน้าบ้านกล่องอยู่หน้าบ้าน
เออกันรถด้วยเด้อถ้ารถ
กล่องหน้าบ้านกล่องหน้าบ้านกล่องหน้าบ้าน
นี่ในเต็นท์ก็มีกล่องนะเอาไปแล้วเหรอ
เตรียมกันรถช่วยขับรถด้วยล่ะ
เลยกล่องแล้วเลยกล่องแล้วออกไปเลย
กล่องอยู่นี่กล่องอยู่นี่
เอ่อเอา เอากล่องกล่องที่มันมีน้ำหนักน้ำหนักเยอะขึ้นก่อนนะ
กำลังจะทำบ้านแน่เลย
อืม
ดูดูดูดีๆนะเผื่อมันกำลังมันเข้าเกมมาพอดีขายรถได้ไหมตาโอ
ยังขายไม่ได้เลย เอาเอารถนี้ก่อนแล้วกัน
ทุบเตียงไปได้กี่เตียงแล้ว
หิวน้ำเปล่า
เหมือน
ไม่ได้หิวแต่ว่ามันไม่ขึ้นให้ไขตอนเนี้ย
ไหนมีของขายอีกป่ะ
ไขไม่ค่อยออกว่ะไม่รู้เป็นไร
ได้เป็นเป็นจัดการไหม
เอ๊ะทำไมยอดเงินในบัญชีมันน้อยจังวะ
ตะอูไม่ออกผมจะออกแล้วล่ะ
เออมาจัดการเลย
ไปคนละคันไป
ไหนของใครอะ
ไม่มี
จัดการกันที่เอาหน่อย
ไม่มี
ของขายอยู่ไหนอะ
ไม่มีหมดแล้ว
เอ้าเอา
มีเอามาเอามาจะมาระเบิดไงตอนไม่ได้คิดว่าจะเข้าเดี๋ยวค่อยเข้าทีหลังแล้วกัน
ยึดธงได้แล้วใช่ไหมล่ะ
อืม
เฮ้ย
ตรงได้มันระเบิดแล้ว
เอาของเข้าบ้านก่อนไหมรถแรก
ผมมาแค่นิดเดียวเอง
ไปไปนะผมระเบิดประตูไปให้ไปเลยไปเลย
ช่วงนี้ผม
ระเบิดเลยนะ
ระเบิด
ไม่ยึดธงได้มันต้องระเบิดกันมั้งหรือหรือใจร้อน
ช่วงนี้ผมไขของไขอะไรไขอะไรไม่ออก
ระเบิดดีแล้ว
ยากมาก
จะได้กันทางเดียวจะได้กันทางเดียว
ยิงยิงนะยิงนะ
รถเขียวรถเขียวยิงเลยยิงเลยยิงยิงประตูรถเลย
เออยิงประตูรถก็ได้นี่หว่า
เออ
เฮ้ยให้ทนายยิงก็ได้
โอเค
แต่ละ
พี่เบนอ่ะผมขับไปผมจะขับไปพี่เบนพี่เบนกระเป๋าทีทีกระเป๋าทีที
ไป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 พี่พี่พี่อยู่
เอาเอาเอา
เจอกันที่บ้านนะพี่หนึ่งพี่หนึ่งไปด้วยกันไหมพี่หนึ่ง
มามาขึ้นรถขึ้นรถเราขึ้นรถเราก่อนคนคนไม่เกี่ยวข้อง
ไอ้มีกล่องเหล็กอยู่ที่หน้าบ้าน
ให้ให้รถมันคนคนนั่งคนเดียวเพราะว่าของสำคัญอยู่รถเราเฮ้ยเฮียเซอร์รีว่ะ
ฮัลโหลกล่องเหล็กอยู่ด้านหน้าสองกล่องน้ำหนักร้อยกว่า
เอาไปด้วย
กล่องเหล็กอยู่ด้านหน้าสอง
เฮ้ยเซิร์ฟเซรีนะรีบรีบจะทันเปล่าวะไอ้เหี้ย
ทันทันทันห้าทีทัน
ขึ้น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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไอ้ไอ้แป๊บแป๊บแป๊บ
เออ
โอเค
เอกอง
สลับเป็นสลับสลับ
สลับยังไงวะ
กด F F
ไปแล้วไปแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 
กองกองกองไม่ได้เอาไปเหรอ
หยุด
ถอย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 ไปเอากองดีเหรอ
อ่ะงั้นผมเอารถไปเลยนะ
เออรถไปเลยรถไปเลยเฮ้ยเต็มแล้วว่ะเต็มแล้วว่ะใครใครว่างวะ
เดี๋ยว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 
อันนี้ร้อยสามโล
ตอนนั้นเอาอะไรตอนนั้นเอาอะไร
เอาใส่รถเข็นไว้ป่ะ
ใส่รถเข็นไว้ก่อนไหม
ไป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 
ไปไปไป
ไปได้อีกกล่องหนึ่งอ่ะ
เหรอ
ได้อีกกล่องหนึ่งนะ
ใส่ไปเลยเอามาใส่
ไม่รถมันล็อกอยู่มันใส่ได้ไหมอ่ะอยากรู้
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ผมมือฟอร์มตกมากเลยไขไม่ออกเลยนี้
สามพันโล
ขึ้นยัง
เป็นเป็นเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอีกไม่ทันแล้วเนี่ยเริ่มดีนะขึ้นเหนือไปข้ามสะพานใหม่เนาะ
อ๋อโอเคงั้นเอางี้เดี๋ยวผมไปไปที่สนามบินแอดบ้านแอดมินก่อนแล้วกัน
ทำอะไร
แต่คือเอาเครื่องบินมาดิ
พี่เอาเครื่องบินมาทำอะไร
สเกลเลย
แล้วไม่ใช่
พี่นัทพี่นัทพี่นัทไปเปิดประตูหน่อยพี่
เอามาแล้วเหรอเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
พี่นัท
ยังมาไม่ถึง
ไปเปิดประตูหน่อย
เดี๋ยวรอเปิดประตู
มาตรงไหนวะไหนไหนไหนแป๊บไหน
จะถึงแล้ว
ยังไม่ทันแน่เลยว่ะ
ทันทันสี่นาทีทัน
ไอ้ลุงเราเปิดให้อยู่
วิ่งตัดหญ้าเลย
โอ้ยทัน
ทันใกล้นิดเดียวเองบ้าน
ไม่ไขไม่ไขกล่องมันก่อนนะจะได้รู้ว่ามีอะไร
ของหมดอ่ะพี่
ของหมดแล้ว
ก็ไขกับบ้านไง
ก็เดี๋ยวไปขายที่บ้านแล้วกัน
พี่อู๋ก็กลับบ้านก่อนไปทีละแผนดิ
ของผมหมด
แล้วถ้ามันมีปืนก็ได้เอาปืนมันไปเล่น
ของของผมหมดเดี๋ยวไปขายที่บ้านแล้วกัน
เป็นเซตเลย
ก็ก็ที่บ้านก็กลับบ้านก่อนไง
ผมมาหมดแล้ว
ยี่สิบบอกเซตเลย
ของ ของโดยรถผมเนี่ย
ไข่
รถเรารถเดิม
มันแหลกเกินเลยมันไข่ไม่ออกอะตอนเนี้ยตอนเลทเลย
จะเข้าประตูใหญ่หรือเข้าประตูเล็ก
ดูเล็กกูดูเล็กเดียว
ตัวเล็กจริงให้โดนัทหยิบรีโมทมาตัวมันมีรีโมท
อยู่ไหน
รีโมทอยู่ที่กล่องล็อกทองจ้ะ
เอาตัดป่าแม่ง
เออรีโมทก็เอาไว้ตู้นั้นก็ได้ตู้ยาข้างบนนั่นน่ะ
มัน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 เปิดไม่ถึงพี่มันต้องมาเปิดที่ชั้นหนึ่ง
โอ้สัญญาณใกล้ยังวะ
เหลือกี่นาทีอะบอกเลยนะห้าแปดละ
สองนาทีทันทันทัน
ใช้มันใช้สัญญาณบลูทูธหรือไงวะใกล้แท้
ซ้ายซ้ายซ้าย
สามนาทีอ่ะ
ทำไมสัญญาณมันใกล้แล้ววะไม่เป็นของจริงเลย
ทะลุป่ามัน
สัญญาณบลูทูธไง
บลูทูธเนี่ยห้าเมตรเลยก็ได้แค่นี้แหละ
แป๊บแป๊บนาทีละ
ทำเวลาแล้วเลนเร็วเลนเร็ว
เฮ้ยตู้ใครเนี่ย
ไม่ใช่แม่งมาเซ็ตของอยู่ป่านี่ไงเหี้ย
เฮ้ยตู้ลอยนี่
ขับรถชนแม่งเลย
บ้านนี้บ้านนี้ผมไปเล่นบ้านนี้ผมไปเล่น
เลนแถวนี้โดนพวกผมหมดแล้ว
รถจะระเบิด
หนึ่งนาที
เงินหา
เฮ้ยอีบอฟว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 อฟแป๊บ
ที่จอด ที่จอดเลย
ทันอยู่ทันอยู่
แป๊บคน
จอดก็ได้จอดก็ได้
เฮ้ยผมทันผมทันผมถึงบ้านแล้วมาเลยมาเลยหนึ่งนาทีทันทันทัน
ตามตาม
ไปยัง
เปิดประตูเปิดประตู
รถจะระเบิดก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วคันนี้ของบ้านแม่งอยู่คันนี้หมดเลย
เปิดเลย
แป๊บเบ้าแบบ
เออหลบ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 
เฮ้ยโอ้โหจะชนเมียเลยเหรอวะเนี่ย
หินมันตกว่าเรา
ใช่พี่กระบะกระบะ
กี่นาทีแล้วกี่นาทีแล้วกี่นาทีแล้ว
ห้าเก้าหนึ่งนาทีมาเลยมาเลย
โอ้ยทันทันทัน
ลบลบเปิดประตูเปิดประตู
เปิดประตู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  จะเข้าเปิดประตูอ้าวนั่นนั่นนั่น ใจเย็นใจเย็นรีโมทมันจะช้าหน่อย
ไม่ใช่รีโมท รีโมท
แปะ
มันความรู้สึกเหมือนดอมกำลังข้ามข้ามทางรถไฟเลยว่ะ
มันกดยังไง
เฮ้ยมีรถใครมา
อย่า
เนี่ย
รถเรา
รถใครมาอ๋อพวกเดียวกันคือขึ้น
เข้ามาเข้ามามาจะทันยังทันยังทัน
เปิดเปิดเปิดประตู
กดแล้วเข้ามาเลยพุ่งมา
เข้ามาเข้ามา
ไปไหน
เราลุ้นอะไรกันเนี่ย
ดิฟปี
ปิดประตูไม่ทันปิดจบโอเคเซิร์ฟลี
ยัง
สุดยอด
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เหลือสี่วิ
เกินแล้ว
ปุ๊บระเบิดเลย เดี๋ยวลากของเข้าเข้าไปในตัวบ้านก่อนนะรอเซิร์ฟรีเสร็จอะ จะได้เข้าไปขายในบ้านเผื่อมีตัวมาจะขายอยู่โดนยิงนะ
มันมาแน่เลยว่ะมันต้องน่าจะตั้งทีมแล้วแหละ
เจ็ดตัวแล้ว
ลี่
ลี่ ใครไปตัดต้นไม้แล้วกันเนี่ย
เดี๋ยวเหมือนเดิมเราตัดไปยิงไป
เน้นพุ่ม
เน้นพุ่ม
เน้นพุ่ม ตัดเร็วอยู่
มันแปะหนึ่งก็มันก็หมดแล้ว เกมมันแหลกเกินไขไม่ลง
เออปืนระเบิดเรามีไหมปืนระเบิดอ่ะ
มีชั้นสี่ ดาดฟ้า
ดาดฟ้า
น่าจะต้องได้ใช้อ่ะอีโบอ่ะ
เช็ดไปแล้ว
คือระเบิดแก๊สน้ำตาใช้แน่นอน เขาไปรื้อบ้านหลังนั้นนะผมขับรถไปเอาโพสไม่ได้เลย
ลังเน่
หลังเมื่อกี้อ่ะ
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
โหไม่ดักสบายเลยก็มันทางลัดเวลาผมวิ่งไปเอาโพสผมวิ่งไปทางนั้นแหละ
ก็เลยไปเจอ
ใช่ สามหลังแล้วนี้เจอแม่งระหว่างทางเอาโพสอ่ะ เมื่อวานพาโดนัทไปอบพิซซ่ามาไง
อาจารย์